बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ แปดสิบแปด จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานคือจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งมีการค้นพบใหม่ เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางมุ่งตรงไปทางทิศตะวันตกก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดีย จุดที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือที่ที่จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ นั้นก็คือจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช เรียกว่ารตันปูรว่า สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอจันเดาลี รัฐอุตตรประเทศ ติดเขตกับอำเภอไกมู รัฐพิหาร ห่างจากตัวอำเภอก็ประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร ออกมาทางทิศใต้ จารึกนี้พบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือปีคศสองพันเก้า นี้เอง ชุมชนที่ใกล้ที่สุดก็คือคูระหูปู้ รัฐอุตตรประเทศ
यहाँ कोई बुद्ध स्तूपा है? जी। बुद्ध स्तूपा कहाँ है?
आगे आगे।
कैसे ये रोड चला जाएगा? ये
हाँ, गाँव से आगे।
कितना दूर है?
เราออกเดินทางโดยเช่ารถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ผ่านชุมชนที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ มีคนอาศัยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าชาวอินเดียนั้นไม่นิยมฉาบทาบ้านก็เลยเห็นแต่เป็นแนวอิฐ ผ่านเด็กผู้หญิงกำลังจะเอาผ้าไปซัก ถนนทรุดโทรมยังไม่มีการเทคอนกรีตหรือลาดยางแต่อย่างใด สภาพบรรยากาศท้องทุ่งชนบทของอินเดียก็จะประมาณนี้ วันที่เราไปนั้นอากาศร้อนมาก อุณหภูมิอยู่ที่เกือบสามสิบกว่าองศาเลยทีเดียว ถนนก็แคบๆ แม้จะลำบากต้องหลบซ้ายหลบขวา โยกหน้าโยกหลังหัวโยกหัวคลอนเลยทีเดียว ถนนที่จะพาท่านทั้งหลายไปชมจารึกของพระเจ้าอโศกนั้นก็จะเป็นทางแคบๆเลนเดียวประมาณนี้ ยังไงก็พยายามเพื่อที่จะนำภาพให้ทุกท่านที่อยู่ในเมืองไทยได้รับชมกัน ก็อยากจะนำพาท่านทั้งหลายให้มาชมความสำคัญของสถานที่ตรงนี้ เราขับช้าปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์แซงหน้าไปก่อนแล้ว ทราบว่าที่นี่นั้นมีชุมชน วรรณะต่ำที่หันมานับถือพุทธศาสนาพอสมควรเลยทีเดียว ควายที่นี่นี่ก็ตัวดำเหมือนกันบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าเขาจะงอ จุดหมายของเราก็อยู่ทางด้านขวามือก็คือภูเขาที่กำลังจะเดินทางไป ก็ถามว่าถ้าเป็นหน้าฝนจะทำยังไงชาวบ้านบอกว่าหน้าฝนนี่อย่ามาเลยว่าอย่างนั้นไม่มีทางเข้ามาได้อันนี้ก็เป็นความลำบากเหมือนกัน ถนนก็ค่อนข้างย่ำแย่ โชเฟอร์ก็คือนายสัญชัยนี่ก็สู้หน้าดูเหมือนกันญาติโยมท่านทั้งหลายฝุ่นฝุ่นตลบอบอวนเลยทีเดียวก็พยายามจะนำพาพวกเราไปส่งถึงจุดหมายให้ได้ ท้ายที่สุดเราก็เดินทางมาถึงปลายทางของเรามีต้นมะม่วงปลูกอยู่สองฝากฝั่ง ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางที่มาสำรวจจารึกอโศกใหม่ที่ค้นพบไม่นาน แต่ว่าก็ขอโอกาสฉันข้าวก่อนอาหารก็ทำง่ายๆนั้นก็คือปลากระป๋องจากบ้านเราล็อกใส่มะนาวหัวหอมคลุกเรียบร้อยก็ทานกับหลวงพี่ชยาท่านสมปอนแล้วก็ท่านวัฒนาก็เป็นยำปลากระป๋องที่อร่อยที่สุด บริเวณข้างๆที่เราฉันอาหารนั้นก็จะมีพุทธวิหารที่ชาวพุทธบริเวณใกล้เคียงนี้ร่วมกันสร้างไว้เป็นอาคารชั้นเดียวก่ออิฐถือปูนมีธงฉับพรรณรังสีอยู่บนหลังคาด้วยพวกเราก็ถือโอกาสเข้าไปกราบไหว้สักการะ ป้ายสีน้ำตาลตรงนี้ก็จะเขียนว่าบุตดาสั้นสถานคุระหูปู้สาขาคุระหูปู้นั้นก็เป็นวัดในทางพุทธศาสนานั่นเองแต่ว่าก็เพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างเนื่องจากชาวพุทธที่นี่นั้นค่อนข้างยากจนเราก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยือนที่นี่ เสร็จเรียบร้อยก็มุ่งหน้าเดินทางไปต่อ โดยมีหลวงพี่น้อยหรือหลวงพี่ชายาเนี่ยถ่ายโดรนให้เราด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นฝ่ายรวบรวมเด็กๆไม่ให้วุ่นวาย ก็ถือโอกาสถ่ายกับเด็กประนมมืออยู่ใต้ต้นไม้ จากนั้นเราก็เดินทางขึ้นสู่ภูเขาจะมีท่านวัฒนานำพาแล้วก็ถือโอกาสถ่ายกับเด็กๆเด็กๆที่นี่นั้นน่ารักพอเห็นเราไปที่ไหนก็แห่ยกขโยงไปด้วยกันทั้งหมดเลย
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
นี่ก็จะเป็นภาพเด็กๆที่หลวงพี่วัฒนากับหลวงพี่ชัยยาพาไหว้พระสวดมนต์พระนมมือทีเดียวนี่ก็เป็นหน้าตาของเด็กๆตามชนบทก็ค่อนข้างตัวดำนิดนึงแต่ก็แฝงไว้ด้วยความน่ารักสอบถามแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนา จุดหมายปลายทางที่เราจะไปนั้นทำทางด้วยการเอาหินทรายแดงนี่มาปูเป็นแนวขึ้นสู่ภูเขาอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ หลังจากนั้นก็ผ่านซุ้มประตูที่มีภาพวาดเป็นพระพุทธรูปอยู่ฝั่งขวาแล้วข้างบนก็จะมีพุทธรูปอยู่ที่ซุ้มประตูนี้ด้วย จากนั้นเราก็เดินผ่านเทือกเขาไปสักระยะหนึ่งสุดท้ายก็มาเจอจุดที่เป็นลานกว้างตรงกลางตรงนี้มีหลวงพี่วัฒนานำพาเด็กๆเดินขึ้นไปด้วย ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้วยเป็นปูนปั้นทาสีขาว เราจะมีภาษาฮินดีเขียนบอกว่าตถาคตเกาตั้มพุทธะหรือตถาคตเกาตั้มบุตรก็คือพระตถาคตเกาตั้มพุทธะก็คือโคตมะพุทธะนั่นเอง ซุ้มพระพุทธรูปตรงนี้ก็เพิ่งจะก่อสร้างเสร็จก็ยังไม่ได้ฉาบแต่อย่างไรจุดหมายปลายทางของเราก็คือภูเขาที่เห็นข้างหน้าโน้น หลังจากนั้นก็จะนำพาทุกท่านชมภาพมุมสูงซึ่งหลวงพี่ชยาหรือหลวงพี่น้อยได้นำโดรนไปถ่ายทำด้วยซึ่งเด็กๆก็ตื่นเต้นน่าดูเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนว่าโดรนมันเป็นยังไงทำไมมันถึงบินได้ เราก็นึกว่าจุดหมายจารึกอโศกนั้นจะอยู่ที่ภูเขาแห่งนี้ก็เลยส่งโดรนนั้นไปถ่ายทำก่อน ภูเขาตรงนี้เป็นภูเขาเตี้ยๆไม่สูงชันเท่าไหร่นักต้นไม้ข้างบนนั้นก็ไม่ค่อยมี สอบถามชาวบ้านก็บอกว่าก็ยังมีสุนัขจิ้งจอกหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยว่าอย่างนั้นแต่ว่าสัตว์อื่นๆก็ไม่ค่อยมีแล้ว เมื่อเข้าไปในใกล้ๆจะเห็นว่าตรงบริเวณที่เรากำลังจะไปนั้นจะมีทางเดินขึ้นสู่ภูเขาแล้วมีราวเหล็กกั้นอย่างดีเลยทีเดียว ที่ภูเขาแห่งนี้เป็นถ้ำเป็นคูหาธรรมชาติไม่ใช่ถ้ำที่เกิดจากการขุดเจาะของมนุษย์แต่อย่างไร ถ้ำตรงนี้ชาวพุทธที่นี่ เอาพระพุทธรูปไปประดิษฐานไว้แล้วก็ประดับธงทิวสวยงามเลยทีเดียว นี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพมุมสูงที่เรานำภาพมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมในวันนี้ ที่ถ้ำตรงนี้ชาวพุทธ อินเดียก็นำธงฉับพรรณรังสีนั้นไปปักไว้เป็นเขตเป็นแนวด้วย ในภาพนี้ก็จะเห็นเด็กๆกำลังปีนขึ้นไปที่บริเวณถ้ำ หลังจากนั้นก็ไปถึงภายในบริเวณถ้ำ หลวงพี่วัฒนาก็นำพาเด็กๆไหว้พระสวดมนต์ไม่รู้ว่าสอนเด็กยังไงนะแต่ว่าเด็กๆก็ทำตามพระนมมือไหว้ สงสัยเอาขนมล่อหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเด็กๆส่วนใหญ่ที่นี่ก็นับถือพุทธศาสนาตามพ่อแม่ ก็เป็นภาพน่ารักน่าประทับใจเลยทีเดียว ญาติโยมท่านทั้งหลายเมื่อเราสอบถามจุดหมายปลายทางว่าจารึกอโศกไหมเขาบอกว่าอยู่อีกภูเขาว่าอย่างนั้นจากนั้นเราต้องเดินลัดเลาะตามเชิงเขามุ่งหน้าไปอีกภูเขาแห่งหนึ่ง อากาศก็ร้อนร้อนเหงื่อก็ไหลไคลย้อยคราวนี้อาตมาก็ถือโอกาสพักให้ทั้งสองท่านก็คือท่านวัฒนากับหลวงพี่สมปอนขึ้นไปสำรวจขึ้นสู่ภูเขานี้ก็จะเป็นภาพกำลังปีนเขากันขึ้นไปทางก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นักแต่ค่อนข้างร้อนเนี่ยภาพนี้นะต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไป ในที่สุดก็มาถึงจุดที่เป็นชะง่อนหินเด็กๆบอกว่ามีจารึกของพระเจ้าอโศก ก่อนที่จะเจอจารึกอโศกนั้นเราก็มีภาพวาดของผู้คนแถวนี้เป็นภาพวาดเหมือนกับภาพวาดสตรีอันนี้เป็นจารึกใหม่ ในที่สุดเราก็มาพบจารึกที่นี่จารึกที่นี่นั้นเป็นอักษรพราหมีสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชภาษาปรากิตซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับภาษาบาลีมีทั้งหมดอยู่เก้าแถวเป็นพระราชโองการของพระเจ้าอโศกมหาราชข้อความในจารึกนั้นเขียนว่าแถวที่หนึ่งพระเจ้าปิยทัสสีผู้เป็นที่รักของทวยเทพได้ตรัสอย่างนี้ว่า แถวที่สองนับเป็นเวลากว่าสองปีครึ่งที่ข้าพเจ้าได้เป็นอุบาสกเป็นฆราวาสในทางพุทธศาสนาแถวที่สามแต่ก็ไม่ได้ทำความเพียรอย่างจริงจังเลยแถวที่สี่นับเป็นเวลาอีกหนึ่งปีเสร็จแล้วที่ข้าได้เข้าสู่สงฆ์และทำความเพียรอย่างจริงจัง แถวที่ห้าแต่ก่อนมาบัดนี้ทวยเทพทั้งหลายในชมพูทวีปยังไม่มีความสนิทสนมกับมนุษย์ทั้งหลายแต่บัดนี้ข้าได้ทำให้สนิทสนมแล้ว แถวที่หกข้อนี้ย่อมเป็นผลแห่งความเพียร แถวที่เจ็ดผลอันนี้ใช่ว่าจะมีเฉพาะกับคนเป็นใหญ่บรรลุเท่านั้นก็หาไม่แม้แต่คนต่ำต้อยก็มีความเพียรอยู่ก็สามารถประสบความสำเร็จอันไพบูลย์ได้ แถวที่แปดเพื่อประโยชน์อันนี้ข้าจึงได้ทำการประกาศโองการฉบับนี้ขึ้นขอชนทั้งหลายที่ต่ำต้อยหรือคนเป็นใหญ่จงพากันทำความเพียรเถิด แถวที่เก้าแม้ชนปลายเขตแดนก็ขอให้ทราบเรื่องนี้และขอความเพียรนี้จงดำรงอยู่ชั่วกาลนานเพราะประโยชน์ที่มุ่งหมายจะเพิ่มขึ้นและจะเจริญขึ้นอย่างน้อยหนึ่งเท่าครึ่ง สิบพระราชโองการนี้ถูกประกาศโดยข้าในระหว่างการจาริก สิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบหก ราตรีได้ผ่านพ้นไปสำหรับข้าในการจาริกครั้งนี้ สิบสอง ข้อนี้จึงทำให้ข้าได้ประกาศพระราชโองการใส่แผ่นหินนี้ไว้ สิบสาม ถ้ายังมีเสาหินที่นี่อยู่ภายในราชอาณาจักรของข้ามันก็ควรจะได้จารึกไว้เช่นกัน นี่คือพระราชโองการของพระเจ้าอโศกมหาราชที่สั่งให้แกะจารึกพระราชโองการนี้ไว้ เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อ สองพันสามร้อย กว่าปีที่ผ่านมาบริเวณแถวนี้ก็น่าจะเป็นป่ารกทึบแต่ไฉน ทำไมถึงมีการจารึกไว้ที่นี่คำตอบที่ได้ก็คือตรงบริเวณแถวนี้ก็น่าจะมีชุมชนอยู่อย่างแน่นอนมิเช่นนั้นก็คงจะไม่มีการแกะจารึกพระราชโองการฉบับนี้ไว้ที่แผ่นหินตรงนี้ จารึกนี้ได้ค้นพบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มานี้เอง หลังจากที่นำพาทุกท่านไปชมจารึกของพระเจ้าอโศกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือโอกาสได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันทีมงานของเราก็มีหลวงพี่ชัยยาหลวงพี่สมปอนแล้วก็ท่านวัฒนาก็ถ่ายภาพกับเด็กๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะได้เดินทางกลับ ระหว่างเดินทางกลับนั้นก็อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพคนต้องลงซะก่อนมิฉะนั้นรถไปไม่ได้เนื่องจากรถค่อนข้างต่ำปรากฏว่าสเกิร์ตด้านหน้ารถนี่หลุดออกมาเลยทีเดียว ท่านววัฒนานี่เดินตามหลังนี่ก็เป็นบรรยากาศกว่าจะได้จารึกนี้มาให้ท่านทั้งหลายได้ทราบความเป็นไปเป็นมาที่ทุกท่านมาชมในตอนที่แปดสิบแปด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนที่แปดสิบเก้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นค่อยติดตามคราวต่อไป ขอเจริญพร